ละ ดู โอ้เก่งเก่งเก่งลูกดาวเก่งเลยเก่งลูกดาวชโยชโย เล่นบอลเก่งนะครับ เนี่ย สวัสดีค่ะ ช่องพังหางดีนะคะ <laughs> วันนี้มาหาพี่ดาวนะ ไอ้ยา เฮ็ดอีหยังบ่ดาวสุดยอดเลยโอ้ตาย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  คนมาสิภาษาหัวเองมื้อนี้แม่ ดาว ตายตาย ตาย กอบดินใส่เฮาละเด้นี่ หน้างอเลยหน้างอเลย วานขี้ดินใส่เฮาแม่ ดาว อุ้ยอุ้ย เอาเก่งบ่เตะบอลเลยเอาเตะมาเตะคือกันละวะเตะมา เตะมานั่นเอาบ่เตะมา <laughs> โอ้ย สุดยอดเลย
เพิ่นยังมีการบอกลุงอยู่เลยลุงเพิ่นว่าคือบ่เอารถไถตะหนอมนั่นนะมาดันแล้วก็จะค่อยมาตัดเพิ่นมา <laughs> รถไถย่ายเดตกกันเลยว่ารถไถย่ายนั่นแบตมันเสื่อมมันสตาร์ทบ่ติด
เอายกขึ้นยกขึ้นลูกยกขึ้นดาว ไอ้ แต่เศร้า บวยมานี่แข็งแรงฮะ แข็งแรงหลายเลยเจ้านี่เนาะ เอา อย่าวานดินใส่แม่มิ่งเด้อ เด้อ ขอลองหลายๆ ขอลองหลายๆขอลองหลายๆ ไปแล้วไปแล้ว ขอมั่งขอมั่ง ดาวขอมั่งดาว ขอสคริปต์แน่ลูก เอาบ่ถึงเอาบอลบ่ถึงเดี๋ยวแม่เอาให้เนาะ ดาว ขอด้วยขอด้วย ดาวเขาเป็นเด็กอารมณ์ดีนะคะ ดาว อารมณ์ดี FC มาก็ทักทายดีดี เอาหนึ่ง เออ เป็นอย่างจังสัน เอา บ่เอาขาเตะ เอามือเตะเก่งบวกเก่ง เอออู้ เออ บ่เอาขาเตะเนาะเอามือเตะเนาะ เออเออ เพิ่นนั่นแล้วเพิ่นสิดึงจุกนั่นแล้วนั่นเออเออ บ่ต้องเลย พูนพูนพูนผู้สาวมาแล้วผู้สาวมาแล้ว หลงหลงหลงผู้สาวมาแล้วหลงพูนหลงทักทายเลยวะ
ยังไม่ลูกยังมาเลย
สาวสาวนักเรียน มาหาพี่ดาวแล้วพี่ดาว สาวสาวมาหาแล้วลูก ดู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  สาวนักเรียนมาแล้วนู่น
ยังไม่ได้ลูกยังไม่ได้มากัดดอก
เอาเอา นั่นได้ยินเสียงผู้สาวแล้ว
น้องดาว
FC มาดูน้องดาวนะคะ
แต่ว่ามันบานดินใจได้อีหล่ะ ดาวมันร้ายนะดาว
ดาวดาวมันร้าย
เดี๋ยวนี้ดาวร้ายแล้วเหรอ
ดาวไม่ร้ายหรอกครับ ดาวใจดีจะตายนะครับผมอ่ะดาวใจดีนะครับ ดูดู เอ
สังขะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มาจากสังขะนะคะมาหาพี่ดาว สาวๆมาหาพี่ดาวดู อุ้ย อุ้ย วนเลย เขินเขิน <laughs> เห็นสาวๆมาแล้วก็เขิน ผมเขินครับผมเขิน เอ นั่นนั่น <laughs> พี่หลง พี่หลงครับ พี่หลง ไปเอิ้นผู้สาวมาแล้วจังไดมาหานางอยู่พี่วะ ไปทำไปเคลียร์ทำไมเคลียร์พี่ดาวแม่
แต่วันนั้นมา
พี่ดาว เห็นสาวๆมาแล้วจ้าอ้า <coughs> เห็นบ่ <coughs> สาวๆมาหาพี่ดาวพ่นดินใส่เลย <coughs> มาจากสังขะ มาจากโรงเรียนไหนก็ไม่รู้นะคะ สังขะ หลง ทักทายเพื่อนนะหลง นั่นนั่น เดินวนอีกแล้วดาวอ่ะเดินวนอีกแล้วลูก เออ เออ อืม ดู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  เดินวนแล้ว พ่นดินใส่สาวๆเลย ดาว ทักทายสาวเลย หอบดินใส่เลยระวังอีก <laughs> ดาวมาโยนใส่เขาเลยระวังนะ ถึงแล้วบอลถึงแล้วเออ นี่นี่ จ้องแล้วเออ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  เออเออ เออ สุดยอดเลย ผู้บ่าวดาว เห็นสาวๆมาหาเออ แกล้งสาวเลย <laughs> โอ้ อืม อืม เอาไม่ถึงเอาไม่ถึง อืม ขอบคุณครับ ขอบคุณสาวๆครับดูโชว์ โชว์โชว์ <laughs> ดาวโชว์ดาวโชว์โชว์สาว เขินด้วยเขินด้วยดูดูเอางวงใส่ปากเขาเขิน ระวังนะสาวๆ จ้องแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ดาวอ๋อพี่เสื้อแดงครับขอบคุณครับเออเออเออ นั่นนั่นได้ไหม แกล้งเฉยๆพี่ดาวแกล้งเฉยๆนะครับ อืม
เอาเลยเอาเลยดาวขอเน้น
อืมอืมอืม เอออ๋ออืม ดู อ้าว เอาดูทำดูทำ ดูทำดูทำ เขินแล้วเขินแล้วผมเขินแล้วเออ ดู โอ้เก่งเก่งเก่งลูกดาวเก่งเลยเก่งลูกดาวเออชโยชโย เป็นบอลเก่งนะครับ อืม อืม เอาทันไหมนะไม่ทันเอาถึงไหม ถึงไหมครับ ลองดูลองดู ถึงไหม พี่หลงไปเอาให้หน่อยเร็วพี่หลง ก็อย่าลืม สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่พังหางดีแล้วก็ มิ่งมงคลของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ